สวัสดีครับท่านผู้ชม เห็นอะไรไหมครับเหลืองๆนี่ วิวิอะไรเหลืองๆอยู่ใต้ต้นยางนาสวนหมอเก่ง มาดูสิมาดูสิอะไรเหลืองๆอะไรเหลืองๆว้าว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 ต้นยางนา ต้นยางนาเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นว้ายอะไรนี่ อะไรเหลืองๆนี่เขาเรียกว่าอะไรกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เก็บดีไหมนอหรือว่าไว้ขยายพันธุ์ดีนอ เห็ดระโงกโผล่มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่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 เห็นไหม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 โผล่มาแล้ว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 ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวทำไงดีท่านผู้ชม1 2 3 4 5 6 7 8เก็บไม่เก็บเอาไว้ทำพันธุ์ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วคนอื่นเขาจะมาขโมยของเราหรือเปล่าเนี่ยฮะ ดูครับดูครับต้นยางนาครับต้นยางนาครับ ปรากฏว่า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 ไข่เหลืองโผล่มาแล้วครับไข่เหลืองโผล่มาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 7 8ครับ78เอายังไงดี เอาไว้ทำพันธุ์ดีกว่านะครับเนาะคงไม่มีใครเห็นหรอกครับ เห็นไหมครับ ผลสำเร็จออกมาแล้วครับเห็ดระโงกขอบคุณครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ